ที่นี่สถานีวิทยุศึกษาสำนักง,งานกศออนอกระทรวงศึกษาธิการกระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนสีอยุธยาด้วยระบบ FM ความถี่92เมกะเฮิร์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับอาจารย์ชนชาติภูวงสารกับรายการภาษาลาวชุดสบายดีเวียงจันทนี่ก็เป็นครั้งที่สาแล้วนะครับที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาลาววันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญตอนนี้ท่านก็มานั่งอยู่กับผมที่นี่แล้วนะครับขอเชิญท่านผู้ฟังพบกับอาจารย์พนอรธรรมเนียมอินนะครับผมสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะแขกรับเชิญของอาจารย์ชนชาติไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะ เป็นแขกรับเชิญหน้าใหม่ในรายการภาษาลาวแต่เป็นคนเก่าคนเดิมของคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุศึกษาของเรานั่นเองวันนี้ดิฉันเข้ามาเป็นตัวแทนคุณผู้ฟังเรียนภาษาลาวในห้องส่งแล้วก็จะบอกว่าถ้าสงสัยอะไรเนี่ยคุณผู้ฟังก็เขียนจดหมายเข้ามาในรายการภาษาลาวนะคะแล้วดิฉันก็จะทําหน้าที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ชนลชาติแทนคุณผู้ฟังวันนี้อาจารย์จะสอนเรื่องอะไรคะ ครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่นะครับเราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการทําความคุ้นเคยรู้จักกันนะครับอ๋อค่ะเดนก็อยากจะรู้จักเหมือนกันว่าเวลาที่คนลาวเขาเจอหน้ากันเขาทักทายทําความรู้จักคุ้นเคยกันยังไงถ้าเกิดสมมติว่าเพิ่งเจอกันนะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้สนิทสนมกันอาจจะมีความใกล้ชิดกันน้อยกว่าอีกนิดหนึ่งเขาทักทายเหมือนกันหรือเปล่าแล้วถ้าเป็นเกี่ยวกับเครือญาติเนี่ยเขาจะคุยกันยังไง วันนี้อาจารย์ลองเริ่มหน่อยสิคะว่าเมื่อเจอกันเขาทักกันว่าสบายดีนะครับสบายดีแปลว่าสบายดีแปลเป็นภาษาไทยว่าสวัสดีครับอ๋อค่ะดิฉันก็สงสัยว่าเอ๊ะเห็นเขาเขียนหลังเสื้อยืดมีคำว่าสบายดีไปทั่วเนี่ยเข้าใจว่าคนลาวนี่เขาเจอหน้ากันเขาบอกว่าสบายดีพึ่งทราบนะคะว่าสบายดีแปลว่า สวัสดี <S <S สสดใช่ทีนี้าาถ้าที่ฉันเจออาจารย์ชนละชาที่ฉันจะเปลี่ยนและไม่บอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์ชนละชาแล้วล่ะดิฉันจะต้องบอกว่าสบายดีอาจารย์ชนละชาแมนแล้วโอ้แมนแล้วแมนแล้วแล้วผู้หญิงพูดว่ายังไงคะผู้หญิงผู้ชายก็พูดเหมือนก <Man S 2> ันครับอาจารย์แมนแล้วแมนแล้วต้องทําเสียงนิ่มๆหวานๆอย่างนี้ด้วยแมนแมนโอ้ฉันเริ่มมีความสุขแล้วค่ะพอเจอกันแล้วสบายดี แล้วยังไงต่อดีล่ะคะถ้าเกิดว่าเป็นการทักทายแบบทั่วๆไปนะครับก็จะถามว่าสบายดีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการสนิทสนมกันอีกสักหน่อยหนึ่งก็จะบอกว่าเจ้าเป็นจังไดเจ้าเป็นจังไดโอ้แปลว่าอะไรคะคุณเป็นอย่างไรบ้างอ๋อคุณเป็นอย่างไรบ้างเจ้าเป็นจังไดว่าต้องทาเสียงหวานๆใช่ไหมคะใช่ครับนุ่มๆตามบุคลิกของคนลาวเจ้าเป็นจังไดตอบว่ายังไงคะ เวลาตอบนั้นนะครับก็จะตอบตามความเป็นจริงค่อยสบายดีหรือว่าทุกอย่างก็ปกติดีพูดแบบนี้เลยแบบนี้เลยนี่ภาษาลาวแล้วใช่ครับแต่ว่าคนไทยฟังรู้เรื่องทุกอย่างเลยแน่นอนครับเพราะว่าภาษาไทยกับภาษาลาวนั้นไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับจะบอกว่าบ้านพี่เมืองน้องก็ได้ฉะนั้นภาษาก็เลยมีความคล้ายเคียงกันใก<ค>ล้ชิดกันเป็นพิเศษแน่นอนครับค่ะ อาจารย์ได้สอนคุณฟังกับเพื่อนๆชาวไทยไปแล้วว่าถ้าเจอกันทําความรู้จักคุ้นเคยกันเป็นเคยรือญาติกันเขาทักทายถ่ายถามกันอย่างไรสมมุติว่าดิฉันจะมาขอสัมภาษณ์อาจารย์ชนลชาติวันนี้ในฐานะเป็นแขกรับเชิญในรายการวิทยุครับผมต้องใช้คําว่ายังไงคะการสัมภาษณ์นั่นก่อนอื่นที่จะขาดไม่ได้ก็คือจะต้องเริ่มจากการทักทายก่อนเหมือนเคยนะครับก็จะแบบครับผมก็จะแบบว่าสบายดี สบายดีใช่ครับใช่ครับแล้วก็ถามต่อว่าขอโทษค่อยขอรบกวนสัมภาษณ์เจ้าแดดได้บอ๋อถ้าจะแปลนี่น่าจะบอกว่าขอโทษดิฉันขอสัมภาษณ์คุณหน่อยได้ไหมคะใช่ครับใช่ไหมคะใช่ครับเดี๋ยวฟังซ้ำอีกครั้งนะครับเป็นภาษาลาวสบายดีขอโทษค่อยขอรบกวนสัมภาษณ์เจ้าแดดได้บอที่นี่สถานีวิทยุศึกษาเจ้าแดดด้วยล่ะค่ะใานครัก็แปลเป็นภาษาไทยก็คือว่า ขอโทษผมขอรบกวนสัมภาษณ์คุณสักหน่อยได้ไหมนะครับคำว่าแดก็หมายถึงว่าสักหน่อยสักหน่อยคำว่าแดแปลว่าสักหน่อยถ้าคนไทยเนี่ยแดแปลว่าเป็นคำที่จะเหมือนกับสันธานบุพบทที่จะไปเชื่อมคำเชื่อมประโยคแล้วนะคะ,คอ,ะอันนี้แปลให้เข้าใจกันเลยนะคะแล้วคนลาวเขามีคำลงท้ายไหมคะคนไทยจะมีผู้ชายพูดครับผู้หญิงพูดค่ะ ภาษาลาวไม่มีนะครับไม่มีคําลงท้ายใช่ครับแต่ว่าสำเนียงจะบ่งบอกว่าท้ายเสียงใช่ท้ายเสียงนะครับจะดูให้ความเคารพใช่จะดูนุ่มนวลจะดูสุภาพใช่อ๋อค่ะนี่ถ้าเป็นสำนวนคนไทยก็จะพูดไปเลยว่าขอสัมภาษณ์คุณสักหน่อยได้ไหมนะคะครับอ่าถ้าตอบว่าได้ล่ะคะจะตอบยังไงถ้าจะตอบว่าได้ภาษาลาวก็จะพูดว่าได้บอเป็นอย่าง เห็นไหมครับท่านผ<ด>ู้ฟังได้บอเป็นอย่างได้บอเป็นอย่างแปลว่าได้ใช่ไหมคะใช่แปลว่าได้ไม่เป็นไรได้ไม,มไม่เป็นไรตอบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นทีนี้ก็จะต้องเริ่มบทสัมภาษณ์กันละค่ะคุณผู้ฟังคะคุณฟังไปเจอใครนะคะแล้วก็จะต้องสัมภาษณ์กันเนี่ยฟังอาจารย์ช่วงนี้เลยนะคะเิีันก็ตั้งใจจะจดตามแล้วละค่ะ เผื่อว่าไปเจอคนลาวที่อื่นแล้วอยากจะสัมภาษณ์เขาภาษาก็ใกล้เคียงกันซะอย่างนี้คำก็เหมือนเหมือนกันเราน่าจะเรียนได้ไม่ยากใช่แล้วครับอ่ะเชิญต่อได้เลยค่ะขออนุญาตแล้วใช่เมื่อขออนุญาตแล้วเขาอ,อนุญาตแล้วด้วยใช่เขาอ,อนุญาตแล้วด้วยค่ะ<อ>ทีนี้เราก็สัมภาษณ์ต่อโดยเริ่มจากการถามชื่อนามสกุลนะครับชื่อนามสกุลใช่ครับผมภาษาลาวก็จะพูดว่า ซื้อและนามสกุลเจ้าวาแนวใดอีกสักครั้งสิคะซื่อและนามสกุลเจ้าวาแววใดซื่อและนามสกุลเจ้าวาแววไดถ้าแปลก็จะแปลว่าชื่อและนามสกุลค,คุณคืออะไร น,นอโอ้คำว่าแนวใดของเขาเนี่ยแปลว่าอะไร,ะไรถ้าคนไทยคำว่าแนวนี่จะไปอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะค,คล้ายๆกันนะคะถ้าแนวนี่ไม่ตรงตัวแล้วละ่ะแต่นี่เจาะจงไปเลยนะคะชื่อและนามสกุลคุณคืออะไรครับผมเวลาตอบนะครับก็จะพูดว่าค่อยซื้อเท้าแก้วอุดรค่อยซื้อเท้าแก้วอุดรไม่ได้แปลว่าชื่อชนชาตินะคะสมมุติชื่อขึ้นมาหมายว่า ค่อยค่อยนีแ่แปลว่าผมไหมคะใช่ครับผมแล้วซื่อก็คือชื่อใช่ครับผมเปลี่ยนชอช้างเป็นซอโซ่ครับผมค่อยซื่อก็คือผมชื่อเท้าแก้วอุดรเท้านี่เป็นยศฐานบรรดาศักดิ์ไหมคะโอ้ไม่เลยครับคบาําว่าเท้าเนี่ยครับเป็นคํานําหน้านามของคนลาวที่ใช้แทนผู้ชายเขียนทอทหารสระอาวแวนไม่โทใช่ครับผมขออีกสักครั้งหนึ่งคะ่ะค่อยซือ่อ ท้าแก้วอุดรแปลว่าผมชื่อนายแก้วอุดรอ,อ๋อค่ะนี่ได้ชื่อแล้วนะคะทีนี้ปกติคนลาวเขาสัมภาษณ์อะไรกันต่ออีกคะถัดไปคนลาวก็จะถามถึงอายุนะครับอายุเขาไม่ถือกันใช่ไหมคะไม่ถือครับเพราะว่าการถามถึงอายุเนี่ยก็จะได้วางตัวถูกว่าเราควรจะเรียกผู้สนทนาเราว่าพี่หรือว่าน้องดีเหมือนคนไทยอีกแล้วนะคะคุณผู้ฟังคะ บางกลุ่มสังคมเขาถือไม่ให้ถามอายุแต่คนไทยกับคนลาวเนี่ยถามเพื่อเจตนาที่ว่าจะได้วางตัวได้ถูกว่าควรจะเป็นพี่หรือเป็นน้องจะได้ใช้คําได้ถูกต้องเหมาะสมเชิญต่อค่ะก็จะถามว่าเจ้าอายุเท่าใดเจ้าอายุเท่าใดคุณอายุเท่าไหร่ใช่ครับผมฟังซ้ําอีกครั้งนะครับค่ะเจ้าอายุเท่าได ทำเสียงนิดๆนะคะเจ้าอายุเท่าใดแมนอ่าดีฉันเริ่มเป็นลูกศิษย์อาจารย์ชลชาได้แล้วนะคะขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับคําว่าเท่าใดแปลเป็นภาษาไทยก็คือเท่าไหร่ครับคู่สนทนาก็จะตอบตามอายุความเป็นจริงว่ามากน้อยแค่ไหนค่ะอย่างประโยคนี้ก็จะตอบว่าค่อยอายุ้าหาปีฟังซ้ำอีกครั้ง ค่อยอายุสาหาปีแปลเป็นภาษาไทยว่าผมอายุ2ี่ห้าปีคำว่าสาวหา้าภาษาไทยนั้นเราจะออกเสียงว่ายี่สิบห้าแต่ภาษาลาวจะออกเสียงว่าสาวหา,าฟังอีกครั้งนะครับสาวหาครับผมสาวหา้าไปเหมือนกับพี่น้องทางเหนือเลยใช่ทางเหนือทางอีสานจะเรียกยี่สิบว่าสาว แม่นแล้วอาจารย์แม่นแล้วอีกนะคะโอ้ทีนี้เขาจะถามกันไหมคะว่าบ้านเจ้าอยู่ใสแน่นอนครับเรื่องนี้ถีมแน่นอนสถานวิทยุศึกษางดีคะสำนักงานกศนกระทรวงศึกษาธิการคนเราก็จะถามกันว่าเจ้าอยู่บ้านไหนฟังซ้ำอีกครั้งนะครับเจ้าอยู่บ้านไหนสลับที่กันนะคะบ้านคุณอยู่ไหนเขาก็จะบอกว่า เจ้าอยู่บ้านใดเจ้าอยู่บ้านใดน,นะคะแต่เราเข้าใจกันนะคะทีนี้บางทีเนี่ยดิฉันเจอใครเนี่ยอาจจะถามถึงภูมิลําเนาหมายถึงถิ่นที่เกิดอย่างเงี้ยค่ะคบ,บ้านเนี่ยอาจจะเป็นบ้านที่พักอาศัยใช่ไหมคะ<ผ>มแล้วอาจจะบอกเป็นคนจังหวัดไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาถามกันไหมคะ<า>มว่าที่เกิดอยู่ไหนหรือว่าเป็นคนที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะถามครับผม คนเราก็จะมีการถามถึงสถานที่เกิดโดยก็จะถามว่าเจ้าเกิดอยูใสเจ้าเกิดอยู่ใส,ใ,สใช่แล้วฟังซ้ำอีกครั้งนะครับเจ้าเกิดอยูใสใสนี่เขียนยังไงคะไม่ม้วนหรือไม่เมลไยคะอ่าสระไอไม่ม้วนนะครับแล้วก็สอเสือนะครับบ้านเจ้าอยูใสก็คือบ้านอยู่ที่ไหนใช่ครับนะคะแต่อาจารย์พูดกลับเป็นเจ้าอยู่บ้านไหค่ะเกิดที่ไหน เจ้าเกิดอยูสอ๋อค่ะคุณวังคะได้ไปหลายประโยคคำถามแล้วก็ได้แนวคำตอบกันไปแล้วนะคะซึ่งแหมใกล้ชิดสนิทสนมและเมื่อถามถึงอายุกันแล้วรู้ว่าคู่สนทนานั้นอายุมากกว่าถ้าเป็นผู้ชายคนเราก็จะเรียกว่าอายอายอันนี้เรารู้จักกันเลยครับผมค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าเขาก็จะเรียกว่าเอื้อย เอ้ยเหมือนทางอีสานกับทางเหนือเราใช่ครับสำเนียงอาจจะแตกต่างกันนิดเดียวครับผมน่าจะจําง่ายเลยค่ะครับผมเขียนเหมือนกันด้วยใช่ไหมคะอ่าเขียนเหมือนกันครับค่ะนะครับเขียนเหมือนกันออกเสียงใกล้เคียงกันนะคะ<ม>ถ้าเป็นผู้ชายเรียกอ้ายเป็นผู้หญิงเรียกเอื้อยสอค,คนนี้ต้องมีอายุแก่กว่าแน่นอนครับอาจารยค่ะ นะครับที่นี้เราต้องการที่จะทราบว่าคู่สนทนาเราอ่ะมีพี่น้องด้วยกันกี่คนก็จะถามเป็นภาษาลาว่าเจ้ามีอ้ายเอื้อยน้องน้ำกันจักคนแล้วก็จะต่อว่าและเจ้าเป็นคนที่เท่าใดโอ้ะะถามอย่างนี้เลยนะคะเป็นวิถีชีวิตนะครับบางครั้งการที่เราอยากจะรู้จักใครให้มากขึ้นเขาไม่ถือกันนะคะไม่ถือ,อดิฉันเรียนถามจะได้แน่ใจว่า ขนรรมเนียมของแต่ละกลุ่มสังคมไม่เหมือนกันเวลาที่เราจะถามใครเราจะได้สบายใจว่าจะได้ไม่ทำให้คู่สนทนารู้สึกอึดอ,อัดอาวขอทบทวนอาจารย์หน่อยค่ะถามว่ายังไงดีคะคุณมีพี่น้องกี่คนคุณเป็นคนที่เท่าไหร่คะครับฟังอีกครั้งนะครับเจ้ามีอ้ายเอื้อยน้องน้ำกันจากคนและเจ้าเป็นคนที่เท่าใดนะครับ สังเกตได้นะครับคำว่าทีนะฮะภาษาไทยนั้นจะใช้คำว่าที่เท่าไหร่แต่ภาษาลาวจะไม่มีไม่เอกนะครับจะออกเสียงว่าทีเท่าใดนะครับค่ะเสียงจะเบาวกว่า,า,ววานะคะคนไทยมีเสียงเอกคนไทยจะใส่รูปวรรณยุกต์เอกแต่เสียง่ยเป็นเสียงโทแต่คนลาวจะ ทีเสียงสามัญเลยเสียงสามัญเลยครับค่ะรูปก็รูปสามัญเลยต่างกัน<ร>แค่นิดเดียวใช่ครับผมค่ะแล้วนํากันแปลว่านํากันแปลว่าด้วยกัน,นด้วยกันโอเมื่อกี้อาจารย์สอนไปแล้วนะคะเท่าไรก็คือเท่าใดใแต่เสียงคือเท่าใดเท่าใดนะคะทําเสียงนุ่มๆหวานๆอีกนิดนึง ค่ะใช่ครับอา้าวทีนี้เรามาฟังคําตอบนะคะซึ่งอาจารย์ชนรชาติก็จะสมมุติให้เราฟังนะคะเดียนสมมุติว่ามีสักสามคนค่ะมีน้องชายแล้วก็น้องสาวส่วนท้าวแก้วอุดอรเป็นลูกคนโตใช่ครับอ่ะสมมุตินะคะท้าวแก้วอุดอรเป็นลูกคนโตมีน้องชายมีน้องสาวอาจารย์จะตอบว่ายังไงคะ สถานีวิทยุ<อ>ศึกษา,า,ษา,า,าสำนักง,งานกศ<ม>นกระสวงศึกษาธิการมีน้องชายและน้องสาวส่วนคอยเป็นลูกกก,กฟังอีกครั้งนะครับมีสามคนมีน้องชายและน้องสาวส่วนคอยเป็นลูกกกลูกกกใช่ครับลูกกกนะครับไม่ใช่ลูกกบลูกเขียนนะครับท่านผู้ฟังนะฮะอย่าเข้าใจแบบลูกกกนี่กอไก่แล้วก็กอไก่สองตัวคือสะระอก กอ,อกอกอกเลยใช่ไหมคะใช่ครับภาษาไทยจะเขียนกอไก่สองตัวกอ,อกอกอกแต่ภาษาลาวนั้นนะครับจะมีรูปไม้กงนะครับไม้กงใช่ครับคล้ายๆกับไม้หันอากาศของภาษาไทยค่ะไม้หันอากาศของภาษาไทยนั้นภาษาลาวเรียกว่าไม้กันนะครับไม้กงนั้นก็คล้ายกับไม้ หันหน้ากาศหรือไม่กันนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะคว่ำหน้าลงของเราหงายหน้าขึ้นอันนี้หัวกลมๆเหมือนกันแต่คว่ำหน้าลงใช่ครับค่ะลูกกก<ช>แปลว่าลูกคนโตใช่ครับโอ้ค่ะได้ศัพท์ใหม่อีกคํานึงแล้วนะคะลูกกกหมายถึงลูกคนโตใช่ครับถ้าอย่างงาั้นต้องไปถามเลยคะ่ะลูกคนสุดท้องภาษาลาวว่ายังไงคะลูกคนสุดท้องนะครับภาษาลาว เรียกว่าลูกล่าลูกล่าเขียนยังไงคะคำว่าล่าเขียนว่าหอหานลอลิงไม่โทสละอาอ,อ่านว่าหอหานใช่ครับของไทยหอหยีบใช่ครับของลาหอหานหอหาน<อ>หอหานที่คอย,ยาวๆนะครับหอหานคอย,ยาวๆตกลงค่ะจําได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะคะอาจาร,รย์ออกเสียงอีกครั้งสิคะลูกคนสุดท้อง ลูกล่าฟังซ้ำอีกครั้งนะครับลูกล่าหอลออาลาไม่โทรลาดในภาษาไทยครับผมซึ่งเขียนเหมือนในภาษาลาวแต่ของเราจะเรียกว่าหอหีบภาษาลาวเรียกว่าหอหานหอหานแล้วลอลิงภาษาลาวเรียกว่าก็ลอลิงเหมือนกันครับอ๋อค่ะเราจะเปรียบเทียบวิธีการจำกันไปเรื่อยๆนะคะถ้าอย่งงางนั้นก็จะคอยจดไปเรื่อยๆคุณผู้ฟังอย่าลืมจดเหมือน,นฉันนะคะ จดแล้วก็จำแล้วก็จะใช้กับคนลาวได้ง่ายและเร็วเพราะว่าภาษาส่วนใหญ่แล้วเกือบจะ90%ที่เหมือนกันเลยครับอาจารย์ค่ะอ้าวทีนี้อาจารย์พูดเป็นประโยคตรงนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งสิคะคำตอบที่บอกว่ามีสามคนมีพี่น้องสามคนมีน้องชายมีน้องสาวส่วนผมเป็นลูกคนโตครับผม ฟังซ้ำอีกครั้งนะครับมีสามคนมีน้องชายและน้องสาวส่วนข่อยเป็นลูกกกซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่ามีสามคนมีน้องชายและน้องสาวส่วนผมเป็นลูกคนโตนั่นเองสัมภาษณ์แค่นี้พอหรือยังคะหรือว่ายังมีอะไรที่เขาถามกันได้อีกก็สามารถถามได้อีกอย่างเช่นถามถึงสถานะนะครับอย่าง อย่างตัวอย่างในประโยคก็จะบอกว่าเจ้าแต่งงานสร้างครอบครัวแล้วหรือยังนะครับฟังซ้ำอีกครั้งนะครับเจ้าแต่งงานสร้างครอบครัวแล้วหรือยังถ้าให้เดชันดาน่าจะถามว่าคุณแต่งงานมีครอบครัวแล้วหรือยังใช่ครับอาจารย์ถามลึกได้ขนาดนี้เลยเหรอคะสามารถถามได้นะครับอาจารย์แล้วเขาไม่ถือใช่ไหมคะว่าผู้หญิงหรือผู้ชายถามกัน ไม่ถือครับอาจารย์ไม่ถือวัยไหนก็ไม่ถือไม่ถือครับถามได้ใจกว้างเนาะถ้าเป็นคนไทยนี่เดี๋ยวบางคนคิดมากแล้วล่ะค่ะว่าเอ๊ะทำไมมาถามขนาดนี้อันนี้เป็นธรรมเนียมของลาวใช่ครับค่ะทีนี้คำว่าแต่งงานภาษาลาวใช้คำว่าแต่งดองแต่งงานใช้คำว่าแต่งดองใช่ครับ ผมขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังคําว่าแต่งงานนี่นะครับเป็นคําที่ใช้เป็นทางการนะครับแต่มีอีกคำหนึ่งนะครับที่ใช้เรียกแทนคําว่าแต่งงานก็คือแต่งดองนะครับพูดเป็นภาษาลาวสำเนียงภาษาลาวว่าแต่งดองนะครับแต่เวลามีแขกที่จะไปร่วมงานแต่งนะครับ มีคนถามว่าเจ้าสิไปสานะฮะสมมตินะครับสมมติว่าเจ้าสิไปสที่นี่สถานกาลังจะเดินทางไปร่วมงานแต่งสํานักงานกศนกระทรวงศึกษาธิการโดยเอาคําว่าแต่งออกและเอาคําว่างานแทนลงไปหน้าคําว่าดองก็จะเป็นคําว่างานดองแทนคําว่าแต่งงานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้ดิฉันพูดเป็นภาษาไทยแทนคุณฟังแทนอาจารย์ชนลชาติตรงนี้เดียนเข้าใจแล้วล่ะ คำว่าแต่งงานเนี่ยเป็นคํากริยาใช่ครับแต่พอแต่งดองก็เป็นคํากริยาอีกคำหนึ่งใช่ครับซึ่งใช้เป็นภาษาพูดภาษาพูดแต่งงานใช้เป็นภาษาทางการใช่ครับถูกไหมคะแต่เมื่อถามว่าจะไปไหนแล้วจะตอบว่าไปงานแต่งเอาคําว่าแต่งออกแล้วเอางานเข้าไปใส่หน้าคําว่าดองใช่ครับก็จะเป็นคํานามเพราะถามว่าไปไหน ไปงานแต่งอย่างนี้ถูกไหมคะงานดองนะครับก็หมายถึงงานแต่งนั่นเองนะครับทงาน,านแต่ง,งอ๋อถ้างานแต่งแบบนี้เราถือเป็นคำนามในภาษาไทยนะคะคแต่ถ้าเอาคำว่าแต่งขึ้นหน้าเป็นคำกริยาไปงานดองก็คือไปงานแต่งงานใช่แล้วครับอันนี้เรียกว่าเป็นคำนามในภาษาไทย ถ้าแต่งดองหรือแต่งงานเป็นคํากริยาภาษาลาวมีแบบนี้ไหมคะมีคํานามคํากริยาแบ่งไหมคะเวลาสอนภาษาลาวจริงๆแบ่งครับอาจารย์ในรูปประโยคหนึ่งๆเราก็จะมาแยกออกว่าคําไหนเป็นคํานามคําไหนเป็นคํากริยาและกรรมนะครับอ๋อเหมือนกันเลยอ้าวเดี๋ยวเราอดใจรออาจารย์อาจาอาจะสอนเราในโอกาสต่อไปนะคะ อานี้เอาสัมภาษณ์เป็นคำๆกันต่อก่อนถามว่าแต่งงานแล้วหรือยังนะคะเขาก็ถามกันได้ด้วยแล้วอาจารย์จะตอบยังไงคะถ้าจะต้องตอบว่าอสมมติก่อนยังเป็นโสดถ้ายังเป็นโสดก็จะตอบว่าบอค่อยยังเป็นโสดฟังซ้ำอีกครั้งนะครับบอค่อยยังเป็นโสดนะค,คุณผู้ฟังยิ้มเลยแปลได้ทันทีว่า ไม่หรือยังยังนะคะผมยังเป็นโสดครับใช่ครับท่านผู้ฟังอ่านะคะอันนี้คือคำตอบที่หนึ่งแล้วถ้าเกิดแต่งแล้วล่ะคะก็จะตอบว่าค่อยแต่งงานแล้วฟังซ้ำอีกครั้งนะครับค่อยแต่งงานแล้วทั้งผู้หญิงผู้ชายพูดเหมือนกันเลยใช่ไหมคะเหมือนกันครับคุณฟังคะเราฟังตามอาจารย์ชลชาติมา ได้ถึงหลายประโยคแล้วเนี่ยนะคะรู้สึกว่าถ้าเราไปเจอพี่น้องหรือเพื่อนๆที่เป็นคนเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆเราก็สามารถใช้ประโยคคำถามที่เป็นเหมือนบทสัมภาษณ์ง่ายๆตามอาจารย์ชุลชาติไปได้ครับผมอาจารย์มีอะไรที่จะเป็นข้อคิดเพิ่มเติมไหมคะสำหรับเรื่องของการสอบถามถึงข้อมูลส่วนตัวแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางการเครือญาติเพื่อนฝูงหรือว่าเป็นคนที่เพิ่งไปเจอเจอกันใหม่ๆนะครับวิธีการการถามสัมภาษณ์หรือว่าถามสารทุกสุกติบกันนะครับคนลาวนั้นจะยังเป็นประเทศที่มีความเป็นกันเองความมีมนุษยสัมพันธ์สมมติว่าผมเดินทางคนในรถโดยสารนั้นอาจจะมี5คน1ิบคน คนลาวเขาก็จะพูดคุยกันได้ฐานสารทุกสุขดิบกันแต่ก็ตรงกันข้ามอยู่นะครับกับคนไทยเรานะครับเวลาเดินทางร่วมกันไม่ค่อยจะคุยกันสักเท่าไหร่นี่คือความแตกต่างซึ่งคนลาวไม่ได้ถือเลยครับคนลาวจะมองว่าเป็นการสร้างความคุ้นเคยสร้างบิดไมตรีกับแขกหรือว่าผู้มาเยือนมากกว่าการที่จะมองเป็นแบบอื่นนะครับค่ะเรนจะเรียนเพิ่มเติมนิดนึงว่าถ้าเป็นต่างจังหวัด ภาพเหล่านี้ยังคงเหมือนกับประเทศลาวเหมือนกันค่ะแต่พอมาอยู่ในเมืองใหญ่โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครการระวังภัยมันมีมากเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปเจอใครจริงใจแค่ไหนเขาก็เลยเกิดกำแพงบางๆมากัน้นจึงไม่กล้าที่จะถามและบางคนเขาก็มีความถือเนื้อถือตัวสูงขึ้น ว่าเอ๊ะมาถามทำไมเรื่องส่วนตัวของฉันโดยเฉพาะผู้หญิงจะไม่ถามเรื่องแบบนี้กับผู้ชายก่อนยกเว้นแต่ว่าผู้ชายคนนั้นอาจจะดูอ่อนวัยกว่ารหรือเป็นผู้อาวุโสน,น้อยกว่าผู้หญิงจึงจะกล้าถามเพราะผู้หญิงไทยจะเกรงคำคารหาหรือข้อดูถูกดูหมิ่นจากคู่สนทนาว่า สถานีวิทยุศึกษาสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กให้หรือเปล่าประทงว์ศึกษาธิการจึงมากันขนาดนี้อาจารย์ครับผมสงสัยอยู่คำหนึ่งค่ะทอดสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กมันคืออะไรครับอาจารย์แม่นมเป็นสำนวนที่พูดเล่นเล่นกันว่าเหมือนกับถ้าสมัยก่อนเนี้ยเรียนขอโทษคุณฟังนิดหนึ่งนะคะคำเนี้ยมันอาจจะฟังไม่สุภาพแต่คนโบราณเขาใช้คำนี้เลยนะคะผู้หญิงที่ ไปถามละลาบละลวงแบบเนี้ยเหมือนกับไปติดตาต้องใจผู้ชายก็เลยให้ท่า<อ>ภาษาลาวมีคำนี้ไหมคะภาษาลาวนะครับก็จะมีคำสอนของคนเฒ่าคนแก่นะครับว่าเกิดเป็นลูกผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัวแต่พูดเป็นภาษาลาวว่าเกิดเป็นผู้หญิงต้องหักนวลสงวนโตค่ะเปลี่ยนตัวเป็นตัวครับผมนี่เป็นภาษาพูดนะครับ จะใ,ใช้คำว่าตัวก็ได้นะครับ oh, ฟัง <okay. S 2> ซ้ำอีกครั้งนะครับท่านผู้ฟังเกิดเป็นผู้หญิงต้องหักนวลสงวนตัวหรือเกิดเป็นผู้หญิงต้องหักนวลสงวนตัวนะครับของคนเราก็มีเหมือนกันครับคนไทยก็มีสอนแบบนี้เลยค่ะผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัวสงวนทีท่าเนี่ยค่ะเขาสอนกันอย่างนี้ดิ้นถึงได้ถามย้ำสองสาครั้งว่าถ้าถามแล้วไม่เสียมารยาทแน่นะ เขาไม่คิดมากนะเขาไม่ถือนะเพราะคนไทยเนี่ยถามแบบเนี้ยลึกขนาดเนี้ย<ม>ไม่ค่อยได้เดี๋ฉันใช้คําว่าไม่ค่อยได้เพราะถ้าเป็นหญิงสูงวัยกว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันหรือผู้หญิงอ่อนวัยกว่าผู้ชายเนี่ยผู้ชายบางคนเขาจะดูถูกดูแคลนได้ว่าเธอเป็นผู้หญิงไม่สงวนทีท่าเลยเห็นไหมคะขนบธรรมเนียมของพี่น้อง ไทยลาวบางอย่างเนี่ยก็เคลื่อนกันเหมือนกันนะคะนอกจากเราจะได้เรียนภาษาลาวจากอาจารย์ชนลชาติแล้วเราก็ค่อยๆแอบถามวิธีปฏิบัติตัวให้กลมกลืนกับพี่น้องของเราฝั่งกระโน้นด้วยเผื่อเราได้ข้ามไปมาหาสู่กันเราจะได้มีความกลมกลืนแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น ครับผมทบทวนคำศัพท์ท้ายบทนะครับท่านผู้ฟังอ้ายอ้ายหมายถึงพี่ชายเอื้อยเอื้อยหมายถึงพี่สาวน้ำกัน น้ำกันหมายถึงด้วยกันยูใสยูใสหมายถึงที่ไหนจากคนจักคน,กคนหมายถึงกี่คนเท่าไดเท่าไดหมายถึงเท่าไหร่ลูกกกลูกกกหมายถึงลูกคนโตลูกล่าลูกล่าหมายถึง ลูกคุณสุดท้องงานดองงานดองหมายถึงงานแต่งแต่งดองแต่งดองหมายถึงแต่งงานนะครับตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผมอาจารย์ชนลชาติภูววงศาและอาจารย์พนธรรมเนียมอินต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับสวัสดีค่ะสบายดีสบายดี สถานีสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน,อนอกระทรวงศึกษาธิการกระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนสีอยุธยาด้วยระบบ FM ความถี่92เมกะเฮิร์